สุดยอดสุดยอด
คุ้มค่า
สุดยอดทุกๆทีมนะอันนี้ทีมที่สี่ประโคนชัยนะครับ
คุ้มค่าทุกนาทีนะครับ ประโคนชัยพิทยาคม ชนะเลิศ ชิงช้าสวรรค์ปี สองพันยี่สิบสอง
ครับผมครับวันนี้วงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับมากันอย่างยิ่งใหญ่นะครบถ้วนในทุกๆการชุดการแสดงเลยทีเดียวนะครับ
นะฮะ โอ้โห ก็ดูนะครับฉากแต่ละฉากเนี่ยโอ้โหอลังการมาก การเซตฉากการแสดงสดแบบนี้แตกต่างจากการถ่ายทำภาพยนตร์
ทุกอย่างต้องเป็นไปด้วยความรวดเร็วและต่อเนื่อง
รวดเร็ว ครับ
โอ้เราอยู่ข้างหลังเวทีพี่พิรุณสุดยอดมากน้องๆทำงานได้แบบ
โอ้โห
ต่อเนื่องผสมผสานแบ่งหน้าที่กันได้แบบลงตัวมากนะฮะ
มีชุดสไลด์
ครับ
รู้เปล่าว่าสไลด์ทำไมเขารีบเลย
รูดเลยไหม
เพราะตอนนี้พื้นมันก็ลื่นอ่ะ เขาก็ไหลไปดุกสายไฟครับพวกเรา <laughs> ตกใจกัน
เราก็ลุ้นกันโอ้
นี่ ความ
น้องตัวเล็กๆก็ช่วยกันเป็นโอ
เร็วมาก้
ทุกอย่างดีนะฮะทุกอย่างดีนี่คือเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องอนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็
กระชับ ครับ